สนับสนุนโดย DBMP Double Max Plus
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้วันจันทร์ที่ 18 มีนาคม 2567 นะคะวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีอีกวันหนึ่งนะคะทางสำนักสงฆ์พรหมสุวรรณประชารามบ้านบางน้ำเย็นหมู่ที่ 7 ตำบลไทรขึงอำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะได้ทำพิธีวางเสาเอกในการสร้างห้องน้ำจำนวน 9 ห้องก่อนที่จะไปชมภาพบรรยากาศในวันนี้นะคะดิฉันจะพาท่านผู้ชมไปรับชมช่องทางการติดตามข้อมูลข่าวสารได้ที่จาน PSI ระบบ C-band นะคะช่อง 73 ช่อง 117 ทางจาน PSI ระบบ KU Band ช่อง 73 นะคะทาง YouTube ไปพิมพ์ว่าบก.พรชัยสังดวงยาง Channel นะคะทางเพจได้พิมพ์ว่าเพจบก.พรชัยสังดวงยาง Channel เช่นกันค่ะวันนี้ได้มีนายนุกูลภูลสวัสดิ์นะคะว่าที่ผู้สมัครรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธีนะคะวันนี้ในการวางเสาเอกนะคะก็ได้มีพระจตุรพัฒน์โชติปัญโยนะคะได้ทำพิธีในวันนี้นะคะพร้อมด้วยชาวบ้านจำนวนหนึ่งนะคะแล้วก็มีช่างก่อสร้างนะคะแล้วก็ทุกคนที่เดินทางมาที่นี่นะคะก็มาร่วมบุญในการวางเสาเอกในวันนี้นะคะเป็นการวางเสาเอกที่มีการใส่เหรียญหรือว่าธนบัตรลงไปในเสานะคะเพื่อเป็นการเสริมดวงบารมีของท่านที่เดินทางมาร่วมบุญในวันนี้นะคะค่ะนอกเหนือจากนั้นนะคะทางสำนักสงฆ์พรหมสุวรรณประชารามนะคะก็ได้มีการ ร่วมกันทอดผ้าป่าสามัคคีขึ้นในวันที่ 28 เดือนเมษายนพุทธศักราช 2567 ที่จะถึงนี้นะคะก็ขอเชิญชวนทุกท่านได้มาร่วมบุญกันนะคะในการทอดผ้าป่าสามัคคีในวันที่ 28 นี้นะคะก็ได้มีประธานองค์ผ้าป่าสามัคคีนะคะคือนายกิตติโพพิชยกุลนะคะว่าที่ผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะเป็นผู้บริหารบริษัทจำกัดสินจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะพร้อมไปด้วยนายนุกูลภูลสวัสดิ์นะคะว่าที่ผู้สมัครรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะได้เดินทางมาเป็นประธานเกี่ยวกับงานทอดผ้าป่าสามัคคีในวันที่ 28 เมษายน พ.ศ. 2567 นี้นะคะค่ะนี่ก็คือเป็นภาพและก็รายละเอียดทั้งหมดค่ะ
ก่อนอื่นก็เจริญสุขเจริญพร แก่บรรดาญาติโยมพุทธศาสนิกชนพุทธบริษัท นักบุญนักศรัทธาทุกท่าน ซึ่งวันนี้ทางสำนักสงฆ์พรหมสุวรรณประชารามเรือบานบางน้ำเย็น ตั้งอยู่หมู่ที่7ตำบลไทรขึงอำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานี นะวันนี้ถือว่าฤกษ์งามยามดีนะที่ทางสำนักสงฆ์พรหมสุวรรณประชารามบ้านบางน้ำเย็นได้ จัด ให้มีการวางศิลาฤกษ์เสาเอกนะกอง องค์สุขาและก็องค์น้ำจำนวน9องค์นะถึงใจออกประมาณ แสนบาท นะซึ่งก็จะดำเนินการจัด ในการวางฤกษ์ในวันนี้นะเวลา 9:39 น.
สำหรับข่าวสารของสำนักสงฆ์บางน้ำเย็นหรือว่าสำนักสงฆ์พรหมสุวรรณประชาราม หมู่ที่ 7 ตำบลไทรขึงอำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานี นะนอกจากมีดีมีการวางเสื้อเรือแล้วนะเอาในวันที่2นะตรงกับวันอังคารที่2เดือนเมษายน 2567 พี่น้องท่านใดนะมีโลกมีล้านนะต้องการจะมาฝากบรรพชาสามเดือนปากรอนจะเริ่มประเกียรตินะให้กับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าเรียกลมสมเด็จพระเทพรัตน ราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะในวันที่2เมษายนนะก็ท่านได้มาสมัครได้ที่สำนักสงฆ์พรหมสุวรรณประชารามได้ทุกวัน นะฉะนั้นก็โครงการก็บวช69 รูปนะเพื่อ จะเริ่มจะลงหรือว่าเพื่อที่จะมา จะเริ่มประเกียรตินะให้กับ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้านะ ตามกำหนดการก็จะเริ่มเวลา 12:09 น.จะมีการเฮนะโดยท่านนายอำเภอพระแสงก็คือนายวิชาญนะจุนตวิจิตรนะได้มา นำ สามเณรนะหรือว่า นำนาค นะนำนาคได้มาเฮรอบศาลาการประเรียน3 รอบ นะก็เชิญ หน่วยงานต่างๆนะก็ได้มารวมกิจกรรมกันโดยพร้อมเพรียงกันตามวันเวลาดังกล่าว แล้วก็เรื่องต่อไปนะก็คือเรื่อง วันที่ 13 เมษายนนะ 2567 นะทางสำนักสงฆ์พรหมสุวรรณประชารามบ้านบางน้ำเย็นของเราเนี่ยนะก็มีจัดกิจกรรมในการรดน้ำขอพรผู้สูงอายุนะตั้งแต่อายุ 70 กว่าปีมีการท่องน้ำหลวงปู่ทวดวัดจางไห้ท่องน้ำสมเด็จยันโตพรหมรังสีแล้วก็ท่องน้ำ ปตันกลายวาจาสิทธิ์แล้วก็ท่องน้ำปลาหลากประจำวัดนะก็ ให้พี่น้องได้มารวมกิจกรรมกันโดยพร้อมเพรียงกันแล้วก็เรื่องสุดท้ายก็คือโดยทางสำนักสงฆ์ พรหมสุวรรณประชารามบ้านหนองยินหมู่ที่ 7 ตำบลไทรขึงอำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะก็ได้ จัดสร้างองค์ทุกข้าองค์นามขึ้นจำนวน9 องค์นะก็มีองค์ทุกข้ายิ่งนะจำนวน4 องค์องค์ทุกข้าชายจำนวน4 องค์แล้วก็มีองค์นามผู้สูงอายุ1 องค์นะจำนวน9 องค์นะก็จะมีการต่อผ้าป่าสามัคคีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 28 เมษายน 2567 นะถึงตรงกับวันแรมห้าค่ำเดือนหน้านะก็ตรงกับวันที่ 28 วันอาทิตย์จะดัดก็เชิญพ่อแม่พี่น้องนักบุญนักศรัทธาที่อยู่ตั้งไกลเล็กไกลได้มารวมกิจกรรมนะในการต่อผ้าป่าในครั้งนี้นะเพื่อเงินร่วมทบทุนในการสร้างองค์นามองค์ลูกค้าให้แล้วเสร็จตามวัตถุประสงค์ญาติโยมท่านใดต้องก็มีจิตศรัทธาที่จะมารวมบุญในการสร้างองค์นามองค์ลูกค้า ของทางสำนักสงฆ์พรหมสุวรรณประชารามบ้านบางน้ำเย็นนะ ก็ให้ท่านได้ โอนเงินเข้าบัญชีรวมทำบุญนะธนาคารกรุงไทยเลขที่บัญชี 6 6 3 4 1 1 6 2 8 8 6 6 3 4 1 1 6 2 8นะเจอบัญชีปราจตุรปัตเกตข้าวนายโสปุลชักจาตรีแล้วก็นางสาวปิยวดีนักสุวรรณนะเป็นบัญชีของวัดฉะนั้นพี่น้องต้องการจะรวมโมทนารวมบุญนะท่านก็สามารถจะรวมบุญได้ทุกวันทุกเวลา นะและจะมีกำหนดการก็คือต่อพระป่าในวันที่ 28 เมษายน 2567 ตรงกับวันขึ้น5 ค่ำเดือนหน้านะก็ให้พี่น้องได้มาร่วมบุญตามวันเวลาดังกล่าวโดยพร้อมเพรียงกันทุกทายนี้อาตมาขออ้างอิงคุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์จงดลบันดาลนะครับ พ่อแม่พี่น้องนักบุญนักศรัทธาทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญคิดถึงใดก็จงความปรารถนา แล้วก็ให้ทุกท่านบุญบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าหลวงปู่ทวดวัดจาง่ายพ่อตานกลายวาจาทิศแล้วก็หลวงสมเด็จยันโตพรหมรังสีแล้วก็ต่อไปถึง พระศรีวาลีนะหรือว่าท้าวเวสสุวรรณที่ประดิษฐานอยู่สำนักสงฆ์แห่งนี้จงคุ้มครองป้องกันนะครับพ่อแม่พี่น้องญาติโยมทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญคิดถึงใดก็จงความปรารถนาทุกประการทุกคนทุกท่านเตือนก็เจริญพร
สวัสดีครับผมนุกูล พูลสวัสดิ์ครับ วันนี้ก็ได้มาที่สำนักสงฆ์ บางน้ำเย็นนะครับ ผมเองก็ปัจจุบันก็ ลง ในนามของทีมสุราษฎร์ก้าวหน้าครับ เป็นว่าที่ผู้สมัครนายกอบจ.สุราษฎร์ธานีแต่ผมเอง ลงในตำแหน่งรองนายกนะครับโดยมี รองกิตติโพพิชยกุลแหละครับ เป็นผู้สมัครนายกอบจ.หรือว่าว่าที่ผู้สมัครนายกอบจ.สุราษฎร์ธานีของ ทีมสุราษฎร์ก้าวหน้านะครับ ก็วันนี้รู้สึกดีใจครับได้มายกเสาเอก ที่จะสร้างห้องน้ำให้กับทางสำนักสงฆ์บางน้ำเย็นนะครับ เพราะว่าทางสำนักสงฆ์บางน้ำเย็นจะมีการทอดผ้าป่าสามัคคี ในวันที่ 28 เมษายนนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันแรกในการที่จะ ยกเสาเอกของห้องน้ำที่จะหาทุนมาสมทบสร้าง ในการทอดผ้าป่าในวันที่ 28 เมษายนที่จะถึง ในประมาณเดือนกว่าๆนะครับ ในฐานะที่ผมเป็นชาวพุทธคนหนึ่งนะครับผมใคร่นะครับใคร่ที่จะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ คนทุกกลุ่มทุกหมู่ทุกเหล่าในจังหวัดสุราษฎร์ธานีและในประเทศของเรานะครับถ้าได้รับทราบข่าวนี้แล้วเรามาช่วยกันครับคนละเล็กคนละน้อยนะครับในการที่จะ ทำบุญทำกุศลสร้างห้องน้ำให้กับสำนักสงฆ์ บางน้ำเย็นณตำบลไทรขึงอำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีของเราให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ขอบคุณด้วยใจจริงครับคิดว่าในวันที่ 28 เมษายนเราได้มาพบกันครับได้ทำความรู้จักกันได้มาช่วยกันสร้างบุญสร้างกุศลให้กับสำนักสงฆ์ได้มาร่วมกันในการที่จะสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับตัวของเราให้กับพี่น้องประชาชนและลูกหลานของเราให้มีความสุขความเจริญต่อไปในอนาคตภายภาคหน้า ผมนุกูล ภูสวัสดิ์ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้ครับ
ค่ะท่านใดที่ สามารถที่จะร่วมบุญกันได้นะคะ ผ่านธนาคารกรุงไทยนะคะ เลขที่บัญชี 663-411-6288 นะคะ ชื่อบัญชีพระจตุรพัฒน์เกตขาว นายโสพลศักดิ์ชาตรีนะคะ นางสาวปิยวดีนาคสุวรรณนี่ก็คือเป็นภาพและก็รายละเอียดทั้งหมดค่ะ
สนับสนุนโดย DBMP Double Max Plus